หมูตุ๋น หมูหมัก
บอกไม่ยอมนั่งเลย
ครับ ขอใส่คลิปหน่อยครับ
ถ่ายคลิปคนสวยเหรอ
ใช่ครับ
สวยไม่สวยก็สวยไว้ก่อนแล้วนะ
ใช่เราบอกจนมันก็จนเราบอกรวยแล้วมันก็รวยเองครับ
ไม่เคยจนนะรวยตลอด
ใช่ก็รวย
รวยทุกงวด
ครับ ร้านหน้าต้นโพ
ยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์ ยูทูบเบอร์กรอบ
ฮะ
ยูทูบเบอร์ใช่ไหม
ใช่ครับ
ยูทูบเบอร์แปลว่าอะไร
กี่ sub แล้วนะ
ฮะ
ยูทูบเบอร์ไง
สร้างรายได้เปล่า
ใช่ใช่
สร้างได้กี่ได้แล้ว
ล้าน sub ยัง ล้าน sub ยัง
เพิ่งได้พันกว่า
ฮะ
เพิ่งได้พันกว่า
คือเพิ่งเริ่มต้น ทำไปเรื่อยเดี๋ยวล้าน
ก็อยากได้5,000 ชั่วโมงอะ
ฮะ
5,000 ชั่วโมง
5,000 ชั่วโมงเป็นไง
คืออะไร
ก็เวลารับชมใช่ไหมครับถ้าเราได้4,000 5,000อะเราจะได้ตังค์อะครับ
อ๋อ
แล้วเมื่อไหร่ป้าจะได้ตังค์นะป้าก็ทำคลิปไปแต่ไม่ได้คิดอะไรแล้วก็วางตัว หมูสับ เดี๋ยวถ้าคนถ่ายคลิปนี่ต้องเสียมาล้างชามให้นะ
ได้เลย ตั้งกล้องล้างชามก๋วยเตี๋ยวแล้วได้คนจะดูเยอะดีอะครับ เมื่อวานก็ไปกินข้าวในป่าช้า เมื่อวานอะ
เหงาอ่ะใช่ไง
อยากทำคอนเทนต์
คอนเทนต์
เนี่ยวัดนะเขากำลังเผาศพพอดีเลย บ้านเราอะ
มันอร่อยไง
เขา
เฮ้ยหนูก็ไปนั่งสมาธิเฉยๆที่ไปนั่งกินข้าวโอ้โหมันไม่ใช่อ่ะ
เห็นเขาคอมเมนต์ เห็นเขาคอมเมนต์กินข้าวในป่าช้าให้ดูหน่อยดิ อยู่นั่นแหละ
กินไม่ลงอ่ะ
อ๋อทำตาม FC ใช่ไหม FC ขอ
เขาบอกกินให้ดูหน่อยดิ
FC ขอใช่ไหมอ๋อ
ก็เลยไปกินข้าวในป่าช้าเลย แต่ขนลุกเหมือนกันนะไปอะ
หนาวใช่ไหมคนลุกอ่ะ
หนาว
อากาศเย็นใช่
แต่มันร้อนนะแต่มันรู้มันเย็นได้ไง
เย็นเพราะใจเราคิดไง ใจเราไม่คิดมันก็ไม่เย็นหรอก
มันทิศไปเลยเมไปหน่อยมันก็ทิศแล้วแหละครับ
ชวนอาจารย์ไปเป็นเพื่อนเด็ก
โอ้กลัวเขาไม่ไปเลยครับ
ป้าป่าว่าอะไร
ข้าวกล่องมีไหม
อ๋อ
อาหารตามสั่งใช่ไหม
ข้าวกล่องมีไหมเขาบอกเขาไปไหนเนี่ย
บอกสี่แยกเลี้ยวซ้ายไม่รู้ว่ามันมีร้านค้าหรือเปล่า หนูก็ไม่รู้
เขาบอกเขาไม่รู้เรื่องแล้วเขาจะไปซื้อได้ไงวะ
ข้าวกล่อง
มาซื้อข้าวกล่อง
อะไร
ไอ้แป้มาตอบไม่ได้ยินเขาพูดไอ้แป้มาตอบ
สี่แยกเลี้ยวซ้ายโอ้มันก็มีตลอดนะ
มีเยอะแยะหมดอ่ะ
เออพระจะฉันห้ามั้ง
แล้วแต่เขาจะแวะร้านไหน
ซื้อให้พระแหละ
ค่ะเขามาถามซื้อข้าวกล่องสี่แยกเลี้ยวซ้ายถูกต้อง
ถ้ามาอยู่ใกล้ยายสวงบอกกันหมดแล้ว
แล้วขวาไม่มีนะต้องซ้ายอย่างเดียว
ใช่
ต่อไปโต๊ะสามเล็กตกใหญ่โต
เอาละครับ เล็ก เล็กเย็นตาโฟเล็กโชเย่ ได้ได้ได้
แม่คิดว่าเอาเลี้ยงค่ะแม่
ดีนะถ้าเกิดเขาหันหน้าไปทางนู้นก็ถามว่าโรงพยาบาลอยู่ไหนจะบอกว่าโรงพยาบาลเลี้ยวขวาค่ะ
ขอ50ขอ50
อ่ะเรื่องทุ่งทรายอย่างเงี้ย
โกไหม
มาจากทุ่งทรายที่โรงพยาบาล
ไม่
มาปฏิน้ำบ้านน้ำแข็ง
เอาเล็กตกก่อน
ครับ
เล็กตกใหญ่โตโต๊ะสาม บอกเขาไปเฮ้ยเดี๋ยวผ่านแล้วพ้นมาได้แล้วก็ไปถามที่อื่นเนี่ย
ปอไง พี่กึ่มเล็ก เล็กโฟ
พอยังไงอะของกอกก่อน
ผมกรอกเส้นเล็ก
ของน้องกอก
หมูตุ๋นนะครับ
น้ำนะคะ
ครับไม่เป็นไรครับ
ยังกินอะไรจ๊ะ
เส้นเล็กพิเศษใส่ถุงเอากลับบ้าน
น้ำตกน้ำใสคะ น้ำตกน้ำใสคะ
น้ำใส
น้ำใส
รวมลูกชิ้นรวมหมูเนาะ โอ้จดเส้นเล็กน้ำใสหนึ่งเฮียนั่งรอแป๊บค่ะ
ครับ
อะไรนะว่าอะไรนะ
รวมนะ
จ้า
เล็กใส
เล็ก ใสหนึ่งของเฮียใส่ถุงใส่ถุง ของพี่เส้นเล็กเหมือนเดิม เอาละแป๊บ อ่ะโทรใส่มาเลย เตือนนะเดี๋ยวเอากระเหล่าจะให้ตาสดน้ำ
ครับ อันนี้ได้แล้วทอน10เอาเลยคีบมาหน่อย ผู้หญิงสองคนนะ
อะไรนะ
ผมคิดไงผู้หญิงสองคนเกี๊ยวมันเหนียวไง
เกี๊ยวอะไร
เกี๊ยว
เกี๊ยวเหรอเกี๊ยวร้านไหนอ่ะ
คิดดิคิด
เกี๊ยวร้านหน้าวัดป่ะ เหนียวมันเหมือนไก่ไอ้เหมือนคนขายเลยเนี่ย คนขายไม่เหนียวเด้อ เกาเหลาหมูตุ๋น ไม่ลวกผัก เช้าน้ำตก
150ก๋วยเตี๋ยว105ทอน50เอาไว้เนี่ย วางไว้นี่นะ
อ้าวก็แก่ตัว5 บาท
ร้านนี่นะครับ
ร้านนี้ก็บาทค่ะ ใช่ไหมเอาตัง
5 บาท